สวัสดีค่ะ วันนี้ก็คิดถึงการท่องเที่ยวนะ ก็เลยมาชวนเพื่อนๆ ไปรำลึกความหลังของตัวเอง ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติอู่หลิงเหวียน ที่นี่ก็ขึ้นทะเบียนมรดกโลกของยูเนสโก ในชื่อภาษาอังกฤษว่าอู่หลิงเหวียน Scenic and Historic Interest Area ก็แปลว่าภูมิทัศน์แห่งอู่หลิงเหวียน และพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ฟังแล้วก็จะสงสัยใช่ไหมว่ามันที่ไหนอะ แต่ถ้าบอกว่าที่เนี่ยคือจางเจียเจี้ย คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า อ๋อ เขาอวตาร ค่ะ อุทยานแห่งชาติที่เนี่ย ชื่อว่าอู่หลิงเหวียน เราเรียกว่าจางเจียเจี้ย เพราะว่าอุทยานแห่งแห่งชาติเนี้ยก็อยู่ในเมืองจางเจียเจี้ย อันเรียกว่าเป็นจังหวัดแล้วกันนะ จังหวัดจางเจียเจี้ย ในมณฑลหูหนาน ก็หูหนานแปลว่าทางใต้ของทะเลสาบ ซึ่ง มณฑลเนี้ยก็จะอยู่ ทางใต้ของคนดังที่เราที่เรารู้จักกันเนี่ย หูเป่ย หูเป่ยแปลว่าทางเหนือของทะเลสาบ หูเป่ยนี่ก็โด่งดังในเรื่องมาจากโควิดเนาะ ที่ทำให้เราตอนออกไปเที่ยวตอนนี้ไม่ได้แหละ แล้วก็ที่เนี่ยได้รับ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เพราะว่ามันมีความสำคัญในการแสดงวิวัฒนาการของโลกตั้งแต่ ก่อนจะเกิดมนุษย์อีก ที่เนี่ยก็เคย น่าจะเคยเป็นทะเลมาก่อนนะคะ ก็จะ อ่า เราก็จะเห็นว่าที่นี่มันจะมี ภูเขาที่เป็นแท่งหิน สูงๆใหญ่ๆเนี่ย มากกว่า สามพัน แท่ง แล้วก็ ส่วนหนึ่งอ่ะก็เป็นแบบน้องๆตึกใบหยกเลยอ่ะสูงแบบสองร้อยกว่าเมตรขึ้นไป อ่า สลับทิวทัศน์กับหุบเขาลำธารน้ำตกถ้ำ ที่เก๋มาก ก็จะมีสะพานหินธรรมชาติ ที่นี่เขาเรียกว่า เทียนเซี่ยตี้อีเฉียว ถ้าแปลใน สำนวนแบบนิยายจีนก็น่าจะเรียกว่า สะพานอันดับหนึ่งในใต้หล้า โอ้ที่นี่อลังการมาก มันแบบสูงใหญ่กว่าตึกมหานครอีกอะพื้นที่ตรงนี้เรียกว่าเทียนจื่อซานก็คือ เขาโอรสสวรรค์ ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็เพราะว่ามันมีพื้นที่ที่มีความสำคัญทางชีวภาพ ก็จะเป็นที่อาศัยของพืชแล้วก็สัตว์ที่บางส่วนที่มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ อย่างเช่นหมาใน หมีควาย กวางน้ำจีน อันนี้ก็ไม่ได้เห็นนะ เพราะว่า เห็นแต่ลิง จุดเด่นอีกอันนึงของ ในเทียนจื่อซานก็ตรงนี้เรียกว่าเทียนเหมินซาน เทียนเหมินซานก็แปลว่าประตูสวรรค์ เป็นโพรงหินที่เกิดจากการทำจากธรรมชาติ จากการถล่มของหิน จนเกิดเป็นโพรง ซึ่งหาได้ยาก แล้วก็สูงมาก อลังการสุดๆ อีกที่หนึ่งที่ น่าสนใจก็คือเรียกว่า เป่าเฟิงหู หรือว่าทะเลสาบเป่าเฟิง ที่นี่ก็จะเป็นทะเลสาบที่เกิดจากการสร้างเขื่อนด้วยมนุษย์ ไม่ใช่ธรรมชาติสร้างนะ แล้วก็มีที่เป็นที่อยู่ของ อ่าชาวชนเผ่าถูเจีย ที่มีผู้หญิงเราเรียกว่าอาเมย แล้วก็ผู้ชายเรียกว่าอาเกอ เขาก็จะมีวัฒนธรรมในการอ่าล่องล่องเรือ แล้วก็ร้องเพลงยาวโต้ตอบกัน เห็นไกด์บอกนะว่าถ้า ร้องแล้วอีกฝ่ายหนึ่งอะใครที่แพ้ร้องเพลงโต้ตอบไม่ได้เนี่ย ก็จะต้องไปเป็นคนรับใช้ของอีกฝ่ายหนึ่งตามเวลาที่พวกเขากำหนด เสียดายตอนไปไม่ได้ซ้อมร้องเพลงเราคลีล่าสัตว์ไม่งั้นก็อาจจะได้คนรับใช้มาสักคนสองคน ที่ อูหลิงเหยื่อเนี่ยนอกจากได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว ก็ยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นธรณีโลกด้วย ที่เรียกว่า Geopark นะคะ Geopark เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีความหมายทางธรณีวิทยา ส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน แล้วก็ช่วยสนับสนุนชาวบ้านให้มีรายได้ที่จะสามารถควบคู่ไปกับการอนุรักษ์พื้นที่ด้วย แต่เดิมชื่อว่าเมืองต้ายง ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นจางเจียเจี้ยที่แปลว่าบ้านของตระกูลจาง ในช่วงสำคัญของประวัติศาสตร์จีน เป็น safe house ของนายพลจางเหลียง The Ever กุนซือ ที่พลิกชะตาชีวิต ชาวบ้านธรรมดา ด้อยการศึกษาอย่างนายหลิวปัง ให้โค่นราชวงศ์ฉิน สถาปนาขึ้นมาเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ฮั่น เป็นพระเจ้า ฮั่นโจโก หรือว่าจีนกลางเรียกว่าฮั่นเกาจู ราชวงศ์ฮั่นเนี่ยก็มีความสำคัญกับประเทศจีนทำให้ประเทศจีนเป็นปึกแผ่น ยกตัวอย่างเช่นที่มีผลกระทบจนถึงปัจจุบันนี้ก็ภาษาจีนกลางที่เราเรียกว่าแมนดาริน ภาษาจีนเรียกว่าฮั่นหยู่ฮั่นหยู่ก็แปลว่า ภาษาของชาวฮั่น นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการ กำหนดเรื่องการปกครองการค้าให้ขยายขอบเขตออกไป จากนี้ก็มีคนหนึ่งที่แบบ เป็นที่รู้จักมากเลยเราจะรู้จักกันชื่อเซี่ยงหยู่ เซี่ยงหยู่ เราจะอาจจะชื่ออื่นเช่น ฉู่ป้าหวังหรือ สำเนียงแบบแต้จิ๋วก็คือเรียกช่อปาอ๋อง ก็จะอ้างอิงไปถึงมี ละครมีซีรีส์มีหนังหลายหลายเวอร์ชั่นมากเลยที่พูดถึงการ ชิงไหวชิงพริบของ หลิวปังกับเซี่ยงหยู่จนกระทั่งหลิวปังเนี่ยชนะแล้วขึ้นมาเป็นกษัตริย์ เราก็จะมีงิ้วที่เราพูดถึงช่อปาอ๋องลาจากสนมอยู่จี อาจจะเห็นการแสดงต่างๆเนี่ยคือเอ่ยถึงการต่อสู้ในช่วงนี้เยอะมาก อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ไม่ไกลจากอุทยาน อูหลิงหยวนก็คือเฟิ่งหวงเหล่าเจีย หรือว่าเรียกว่าเมืองโบราณเฟิ่งหวง เฟิ่งหวงก็แปลว่า นกฟีนิกซ์ ที่นี่ก็เป็นชุมชนของชาวจีนที่อยู่กันมาเป็นพันปีละ แล้วก็ เราก็จะไปเดินดูบ้านเมืองเก่าๆ ไปนั่งเรือล่องไปชมบรรยากาศ แล้วก็สามารถช้อปปิ้ง สนุกสนานกับการ ดื่มกินทานอาหาร แล้วก็จะดีมากเลยถ้า มาพักค้างหนึ่งคืน ก็จะเวลาช่วงที่พระอาทิตย์ไม่ค่อยตกอ่ะก็จะเห็นแบบเมืองอ่ะค่อยๆแบบติดไฟสว่างสว่างขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นที่หนึ่งที่แบบ น่าสนใจในการไปพัก ตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราก็จะเดินทางออกนอกประเทศไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเมืองไทยอ่ะก็มีสถานที่ที่น่าสนใจ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเป็นธรณีโลก
ตอนนี้เรามาตลาดอัมพวานะคะ เดี๋ยวจะไปเลยเลยลงน้ำตลาดอัมพวา
ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่คนไทยเราจะได้ เริ่มออกมาเดินทางมาเรียนรู้ ในประเทศเรา แล้วก็ แบ่งปันกระจายความมั่นคงออกไปสู่ท้องถิ่น หลังจากนี้ก็จะพยายามนำ ข้อมูลมาแบ่งปันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศ ให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
เป็นไกด์ที่ไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ในกรุงเทพค่ะทำในเมืองไทยจ้ะ
อ๋อภายในภายใน
ใช่พูดภาษาอังกฤษนะไม่ได้พูดภาษาจีน
อ๋อ
不可能说呃汉语นะ
不能说汉语啊。
不可能说
แปลว่าอะไร